ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะคะ
วะ
อืม
คือยังท่อมเหมือนนะ
ตอง
เออ
คือยังท่อมยังคือยัง
หยอง
คือ
ผู้หญิง
เอา
ยังสาว
ใส่เด่นนะ
หน้าร้องไห้เลยลูก
ยังคือสาวรอติคือสาวรอ
คือสาว
ไม่ยิ้มอ่ะ
คือแบบเจ้าฮะเคยเห็นเจ้าฮะปะ เจ้าฮะสวัสดีฮะผมหยองฮะที่เพื่อนฮะนะเข้าใจปะ
อืม
มันอยู่ใครก็ยังโตมันโตมันผู้ชายนะแต่ว่าวันนี้เห็นน้องเตะบอลทุกคนคือแบบ โอ้โห น้องมีฝีเท้าที่ดีมาก น้องเป็นคนที่ มีพื้นฐานการเตะบอล แค่ว่าบ่ได้ซ้อมไม่ซื้อมันเนาะ
สเกลดีแล้ววะที่
skill ดีอ่ะพอเคยเห็นน้องเตะบ่
บอกว่าก็เห็นเต็มรูปแบบไม่ได้แบบไปแต่งตัวไปอ้างซื่อๆนะแต่งตัวไปอ้างในสนามซื่อๆนะ
อ๋อ อ๋อ เต้าเบิ้ลดีใจจังนะจะได้เจอกันอีกครั้ง
แต่ก็เป็นพ่อยิงเขาหลายลูกแล้วมันน่ะ
เออ พ่อค้าบ่ดี
ไอ้ส่งให้สองรอบ
อืม
ไอ้ดอกสนมาให้ลูกนั่นให้ไปแต่เขาแห้ง
เมื่อเสียดาย
โอ้ยจอจอ
ไม่จำเป็นต้องยิงแรงลูก ใช้เทคนิค
พ่อเตะบอลเป็นป่ะ
ฮะ
ผมไม่ได้ยิงแค่ผมเตะไต่บอลเลยมันได้เปิด
พ่อก็เป็นได้กี่กับ ใจม.1 ม.2 ม.3ก็เรียนอยู่
ไม่ฟุตบอลน่ะมันจะมีแบบนี้ คือมันจะแบบว่าลูกบอลกลมๆมันป่ะ มันจะมีนี่ไอ้บ่มีแห้งอะยอมรับไอ้เอาบอลบ่อยู่เลยจริงๆเนี่ยเวลายิงให้บอลแรงไม่ต้องยิงใช้แรงนะมันใช้วิธีการยิงตรงกลางลูกบอลแล้วก็ก้มหน้าลงก้มหน้าลงปุ๊บแล้วขาใส่ถ้าขาใส่เขาตรงยิงยังได้ก็ตรง
<laughs>
แต่เขาคิดเอาใส่แห้งปุ๊บมันคือยังเขาส่วน
แมนมัน
ขึ้นเลยนะมันก็ซักขึ้นมันแห้ง
เบิ่นยิงลูกยาวมันก็เสียดายต่ำขั้นเนาะ
โอ้ลูกบักงามกลางสนาม
ต่ำเออ ต่ำกว่าขั้นนิดนึงมันตุยเสียบพุดเลย
พ่ออย่าบังเต้าขึ้นมา
<laughs>
เงามันบังก็ซื้อครับพ่อไปได้บัง
<laughs> พ่ออย่ามันเป้า
ฮะ
พ่อเป็นผู้อ่านดอกอะไรพี่น้องเห็นลูก
กะ มื่อนี้กะเป็นประธาน
พ่อต้องมีส่วนร่วม
เออ
ยังอายสมออยู่กับอายสองคน
บ่ได้อาย
หมู่บ้านพ่อบังเขาคนว่ายุคไก่บ่พ่อไปเห็นคอมเมนต์
ผมยับไปใกล้ๆก็ได้
เมื่อ
มานี่ก็ได้นะมานี่ก็ได้
ยกนั้นเออครับไป
แล้วพ่อยับมา
พ่อไม่เห็นคอมเมนต์ไง
พ่อก็สิบังเงาบ่
เบาๆนะครับแต่ว่ามื้อนี้ขอบคุณพ่อเอมากนะครับที่พามา
เดี๋ยวลากันไปนะคะขอให้ทุกคนโชคดี เราดีนะ
ชมการซ้อม
ไปซักได้ดี ไปกินปลาให้หมด
อยู่ห้องระเบียบ
พ่อนี่แหละ
วาทศิลป์นะครับจริงๆตอนที่เจอพอที่แรกคือแบบ
ครับ
บ่ได้ถามอย่างหลายความถามแค่ว่าเป็นอยู่จังไดพอหมอลำมวนบองใช่ไหมครับจนได้มาพอเอง คือบอกเลยว่า
แม่เออแม่ไม่กินแม่ มาเอ็มมานั่งแม่
มันเกินสิ่งที่ผมคิดไว้มากนะครับทั้งพื้นที่ต่าง
แม่ครับ
มานั่งคุย
โอ้
กับลูก
อย่า
แม่อิ่มถ้าแม่กินกลับก็ได้อย่างเดียว
จำได้ปะ
<laughs>
เนี่ย
คุณแม่ยังงามๆอยู่ครับ
จ้าขอบคุณค่ะลูก
โอ้ยอยากให้แม่ผมงามแนวนี้ได้เนาะ
<laughs> นั่น
แม่เป็นคนทำกับข้าวให้เหรอฮะแม่ทำเองหมดเลย
ค่ะ ไม่ค่ะมีเด็กเรา
คุณแม่ในเพิ่นล่ำบ่ครับสมัยเป็นสาว
บ่ คนละอาชีพคนละสาขาอาชีพ
เฮ็ดหยังครับคุณแม่ตอนนั้น คุณแม่มาติดพ่อตอนพ่อล่ำบ่
ที่นี่ นั่น
แน่
เอาละหยองหัวเราะเลย
ผมอยากหัวไอ้
ฮะ
ผมอยากหัว
ถึงว่าแน่เลย
เป็นรู้ประวัติพ่อ
ให้หยองเล่าสิว่ะ
บอกแล้ว
มีที่มา
อ่ะหยองเล่ามีที่มา
เอ้ยมีที่มาและที่ไปใช่ไหม
หยองเล่า
โอ้ยหมายถึงว่าอัน คุณแม่มาเจอพ่อตอนล่ำหรือว่าเจอตอนไหนครับ
ตอนล่ำ
มาให้ตีบครับ
ผมอยากสัมผัส
เมื่อ
พ่อนะ
ให้ตีบ
คุณแม่มาความเป็นห่าวๆของพ่อตอนเป็นโตกงบ่ครับ นี่มากตอนไหน
มากวนๆ
แม่
แม่ไม่รู้ด้วยแม่พ่อเป็นหมอลำใช่ไหม
ค่ะกวนกวน
นั่นไง นะ
กวนกวนว่า
แล้วเจอกันที่ไหนครับ
เจอหน้าห้านนะ
นั่นไงนะ
หมายถึงว่าเจอหน้าพ่อกำลังล่ำ
มักสาวอาหารไหมไอ้
ไม่เอาเงินไปพ่อไม่เอาทิปไปพ่อพ่อก็เลยปิ้งเลย
ตอนนี้มีทายาทหรือยัง
นี่แหละ
มีค่ะน้องพัก
หัวแดง
แม่เห็นพ่อเล่นแม่เลยว่าเอ้ยเป็นตาซังแท้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พเยนี่คือเล่นเป็นตาซังแท้อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยเอา
จริงๆผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ชอบผู้ชายแบบนี้นะเขาไม่ชอบผู้หญิงผู้ชายที่ดีสุด100%ครับพ่อ
มันบ่
ซึ่งพ่อเป็นคนที่แบบว่าเวลาเล่นเวทีเป็นประเภทที่แบบ เขาเป็นผู้ชายในวงการคือเป็นแบด แบบว่าแบบคาสโนวาใช่ไหมกวนๆแต่เราก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวใช่ไหมครับ
อ่า อืม
ๆอืม
นี่นี่
หยอง
ยังยอง
ทำไมหยองเบรกแรงมากอ่ะ
เอ้ยใจเย็น เอ้ย
เล่า
แต่ว่า ครับ
ก็อาจจะบ่ได้อ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อมื้อนี้มาคุยกันแต่
แอน กินข้าวสิครับมากินข้าวมา
ครับกินข้าวนำกันครับ
บ่ได้มาสั่งหรือปั่นกระแสดอกจริงๆอยากมาหาน้องอยากมา บอกกับน้องเพราะว่าบอกกับ
คำยังเดียวยอง
อะไร
เอาไปมาสัมผัสจะมาสัมผัสกูสักคนใครสัมผัสที่ แต่มาพอก็ธรรมดาเนาะกลายเป็นเบา
แม่
เบิ่งออกอยู่
นี่เปิดได้
บทบาทบทบาท
เขาเก่งมาก
แต่ว่าตัวจริงพอบ่ได้เป็นคือบทบาทแสดงมา
คนกินจะเปิดเป็นไงผมไม่เป็นหรอก
บ่เฮ้ย พอฮู้ก็ดอก
นี่เราทำได้แน่
บ่หยัง
ปัก
อะไรครับ
พอฮู้ก็ดอกมา
ผู้ใด
หัวไหนครับ
เอ้าพ่อเป็น คนฮู้ บ่ดื้อบ่มึน บ่เจ้าชู้
ครับ
แม่คือสาธุ ว่าคนปานนี้แหละพ่อมันเฮ็ดบ่ได้คือเก่าแล้วล่ะแม่นสิบอกอ้างมาได้ก็ยังผมก็บ่เชื่อดอก
แม่ ยิ้มได้ไปเขาก็บ่ยิ้มใส่ดอกเขาแน่บ่กอกได้ดอกเนี่ย
ว้ายบ่เกี่ยวเด้จังเที่ยบ่เรียกบ่คนให้เฒ่าแฮงรอได้บ่
แม่นบ่
นี่แหละ
แฮงเฒ่าแฮงมีเสน่ห์
เนี่ยว่าไปก็
นี่
ย้อนว่าเจ้าของ
เกิดมาโดนเลย
เกิดมาดนเลยเฒ่าเขาเป็นหยังก็
ทำไมพ่อร้องได้มึงแต่งไม่ใช่เหรอ
สมัยนั้นน่ะ
อ๋อ
มันไม่ใช่เพลงผมแต่งนะเพลงสมัยไหนครับพี่ เพลงอะไรกันตะกี้
พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่ไอ้ไป
ใช่ ว่ามันจะมีเพลงแห่งเฒ่าแห่งรอพอไง แล้วลองมาอยู่ดิแห่งเฒ่าแห่งรอรอนะเขาพูดเด้ หยองรู้อะไรบ้างไหมลูก
ไม่ได้
บ่รู้เลยครับ
คือไม่ได้
หัวมันเนี่ยหยองหัวมันเนี่ย
ช่วยแบ่งน้ำแกงหน่อยลูกเรากินตรงนี้เลยใช่ไหม
เรียนแบบพี่โด่ง
ได้
เอาผมบ่รู้อีหลีเด้ เพลงเก่า
เขาบ่รู้จัก
แบ่งไม่ทันแล้วล่ะฮะ
นักร้องซ้ำตอนมัธยมพ่อถามมารู้จักนักร้องรู้จักบ่รู้จัก
จ้าได้เลยค่ะเรากันเอง
เคยฟังเพลงบ่บ่
ผมถามน้องน้องบอกว่าผมรู้จักพี่เบิ้ลตั้งแต่อ้ายมีผลแล้ว
กลับพรุ่งนี้
แต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยได้ร้องเพลงแม่นบ่ล่ะคนต้องเข้าใจคนเฮาเนี่ยคือผมจะบอกงี้นะ ที่คนบอกเบิ้ลว่าก็เพราะมึงมีพรสวรรค์ไงมึงเกิดมามึงร้องเพลงเป็น
ไม่เอาถ้วยเล็กตัก ต้มปลาให้พ่อหน่อย
พี่จะบอกเลยว่าอันนี้พูดผ่านไลฟ์สดเลยว่าที่จริงแล้วมัน
มันมีทั้งต้มปลาต้มไก่
คนที่ได้เป็น
มี
อยู่มันบ่
นักร้องไม่ใช่
หมดแล้วครับครบแล้วครับ
อ๋อครบแล้วครับ
แค่คนที่มีพรสวรรค์นะ
พ่อไหมให้แม่ตัก
พี่จะบอกว่าถึง
เดี๋ยวให้แม่
ให้ต่างหาก
หยองจะมีพรสวรรค์มาแบบว่าร้องเพลงเป็น
ตักเดี๋ยวให้แม่ตักให้
พ่อก็ชอบกินต้มปลาใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กแต่แบบ แต่เฮาบ่มีพรแสวงเฮา
ว่าแล้ว
บ่
บ่
พ่อก็ไม่ค่อยกินไก่กินหมูกินมันเยอะใช่ไหมดีนะให้พ่อไปหาเนี่ยเลี่ยงพวกนี้แล้วกินปลาแทน
ทำให้ชินมันก็ไปไม่ได้ พอเคยเห็นบ่
เนี่ย
ตาบอดที่เขาเล่นคีย์บอร์ดเก่งๆผมเคยบอกทุกคนแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
กินปลาดีกว่าถ้าหลีกเลี่ยงไขมันทั้งหมด
เสมอว่า อย่ามองว่า
วันนี้อยู่ใช่ไหมที่อยู่
ร่างกายจะดีผม
สาว
สาวน้อย
แย่มาแล้ว
น้อย
อย่ามองว่าคีย์บอร์ด
ผมกินปลาไขมันทุกอย่างลดหมดเลยนะความดันโรคเบาหวานหายหมดเลยครับตอนเนี้ย
มีหลายคนชอบบอกว่า อ๋อกับคนตาบอดเขามี
อยู่ที่การกินเลยฮะ
พรสวรรค์ เคยเขาขาดได้นี้เขาก็เลยไม่เห็นอย่างนี้
ข้าวเปล่าผมไม่กินแล้วข้าวสวยอ่ะผมไม่กินข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่
ผมเลยบอกว่ามันไม่ใช่ คนตาบอดไม่มีพรสวรรค์นะพ่อ
น้อยสุด หาย
เขามีพรแสวง
หายเลยครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาเกิดมาเขาขาดสิ่งที่เขาแบบ
เบาหวานก็เยอะๆ หมองงมากว่ามันหายอ่ะเบาหวานไม่น่าหายแต่
ไม่มีเหมือนคนอื่นที่เขาตาบอดน้องเข้าใจป่ะ เขาก็เลยอยากหาสิ่งอื่นมาทดแทนตัวเองโดยการฝึกเล่น
อยู่ภาวะเสี่ยง
สังเกตว่าบางคนเนี่ยโอ้ skill ไล่คีย์บอร์ดอ่ะเนาะ
ความดันไขมัน ลดหมดเลย
เลย
หายหมดเลยครับ
คนตาบอดนะ มันคีย์บอร์ด
แต่แม่ก็ไม่ค่อยมีโรคประจำตัว
เขามีพรแสวงเขามีความตั้งใจ
อ๋อครับ
แม่ไม่อ้วนเลย
เขามี
พ่อแม่ก็ไม่ทานอย่างที่ผมบอก
คือมันเขามีอะไรมากกว่าคนปกติที่แบบมีครบ32ประการแต่ไม่อยากทำอ่ะ
ใช่
อ่าเนี่ย
นึกออกไหม แต่เราไปมองเขาอ๋อเขามีพรสวรรค์เกิดมาพระเจ้าให้เขามาเพราะเขาตาบอดไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาขยันกว่าคนปกติเพราะว่าเขาไม่มีสิ่งนี้เหมือนคนอื่นไงเขาก็เลยหาสิ่งอื่นมาทดแทนเราเพราะฉะนั้นเราเกิดมามี32ประการเนี่ยเราอย่าบอกว่าเราไม่ถนัด สิ่งที่ไม่ถนัดคือสิ่งที่เราไม่อยากจะทำ
อืมข้ออ้าง
จริงๆเพราะอะไรถามว่าน้องก็ไม่ได้เต้นเป็นตั้งแต่เด็ก
<laughs> ใช่ไหมลูก ใช่
ทำไมอยู่ดีถึงแบบมี
หยองร้องไห้ทำไม
เนาะ
ท่ามีอะไร
หยองจะร้องไห้ทำไม
ไม่
การร้องเพลงก็เหมือนกัน
พี่หนุ่มพี่จะกิน
แต่ว่า
ร้อง
พี่จะบอกว่าร้องเพลงมันไม่ใช่พรสวรรค์แต่ว่ามันเขาเรียกว่า sense คนที่ร้องเพลงเป็นมันจะมี sense แต่หน่อยครับ
ไม่เขาว่า
มันจะแบบว่ามันจะรู้คีย์ใช่ไหม รู้คีย์คือวิธีการร้องแบบร้องเพลงเป็นน่ะ
เอาของแก้วนั้นก็ได้เดี๋ยวพ่อวางไว้
แต่น้องอย่างน้องเนี่ยคือร้องเพลงได้แต่ยังไม่เป็นบางท่อนที่น้องไปยังปีนคีย์บ่ได้แม่นบ่อย่างเพลงอะไรสู้เด้อไอคอเนี่ย คือน้องต้องเริ่มต้นจากชอบเพลงก่อน เผื่อพรุ่งนี้ไม่ได้มาแต่ว่าก็มาได้นะจริงๆเนาะครึ่งชั่วโมงเรากินหลับเป็ดหลับยังผมเลี้ยงไหว้แม่ก็ได้มืออื่นครับ
นี่
ผมอยากมาเจอหน้าหยองอีกทีนึงตอนกลับ
อืม
ไอ้ตะวายทำอีตา กูเขียนนะมึงบางที
<laughs>
มันก็คิดดื้อเกินเนี่ยกูเล่นนะมึงก็เล่นเกินจริงไงนะบางทีแบบได้แชร์ด้วยกันเนี่ยผมอะไรเนี่ยหมดน้องเป็นยังไงน้องโซ่นี่ เล่นได้ร้องเพลงได้หรือเปล่า ไอ้ฝึกบ่ไอ้ฝึกปีเดียวไอ้ให้ตัวเป็นเลยสำหรับไอ้ได้เบิดทุกอย่างครับ
อืม
ไอ้พาใจผมก็ไปเบิดทุกอย่างครับไอ้
อืมอืม
ผู้สอนผมไม่อยากเห็นเลยครับไอ้สอนผมเอาทุกอย่างเลยครับ
เออเออ
ไม่ใช่แบบมึงไม่ธรรมชาติน่ะ มึงมาเกินจริงอ่ะแบบมึงคือยังมึงเขียนสคริปต์มากูเอง
มึงหยุดว่าน้องมึงธรรมชาติไหมกูเคยสอนมึงแล้วมึงธรรมชาติไหม
ไม่ไอ้หยองมันดูไม่ธรรมชาติเนี่ย
เออโอเค
มันอยากเล่นมุกแต่บางทีมันก็แบบคิดบทไม่ถูกไง
เออเออ
ธรรมชาติไว้
ปอกแป๊ก
โอ้โหกินใหญ่เลยวันนี้ เดี๋ยวกลับไปไม่เหมือนเดิมนะมึงเคยดูนะ
อะไรนะ
เออเดี๋ยวกลับไปไม่เหมือนเดิมนะมึง
อะไรกูนะ อ้าวคราวนี้
ไหนมันก็ต้องได้ย่างเราอยู่แถวไหนแต่มึ
จริงๆแล้วอาชีบอกว่า
งบ่ดีนะอะไรแต่มึง
อย่างเพลงเผื่ออันนี้เราพ่อไม่จำเป็นจะต้องให้หยองไป รับเชิญเนี่ยแบบว่าเฮ้ย ต้องร้องเพลงให้เก่งถึงจะรับเชิญได้ไม่ใช่เพราะว่าคำว่าต้าวหยองที่น้องเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าหยองต้องร้องเพลงเก่งถึงได้ออกงานเพราะฉะนั้นเสน่ห์ที่หยองแซงทุกคนในแดนเซอร์ต่างๆ เขาไม่ได้เหนือคนอื่น เขาไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นแต่แค่จังหวะชีวิตแล้วก็หน้าตาแล้วก็ความมีเสน่ห์ของเขาถึงบอกว่าบางคนเนี่ยเก่งเนาะเก่งเก่งก็มีแต่ว่าเอกลักษณ์บ่มีเสน่ห์บ่มีก็ไปไม่ได้แต่หยองรู้ไหมอะไรคือเสน่ห์ในตัวเขาคือรอยยิ้ม แล้วก็ผิวพรรณของเด็กที่แบบผู้ชายแต่ว่ายิ้มออกมาเหมือนผู้หญิงไงพ่อผู้ชายด้วยกันยังมองยังหลงอ่ะแม่เข้าใจไหมครับ
อืม
ค่ะ
ผมกับไอ้ติงลี่อ่ะก็ทุกคนอยู่ในงาน stream วันนั้นมองไอ้หยองแบบ ทำไมเด็กคนนี้ยิ้มออกมาทีไรเหมือนผู้ชายด้วยกันยังละลายอ่ะ
โลกเปิดใช่ไหมคะ
คือแบบครับไอ้ ครับไอ้
อืม
คือแบบอะไรของมึงวะเนี่ย
<laughs>
แล้วก็แบบ เพราะฉะนั้นถึงไม่แปลกใจว่าทำไมหยองถึงทำให้คนอื่นชอบหยองเพราะฉะนั้น ผลพลอยได้ของการร้องเพลงเรียกว่าเป็นองค์ประกอบดีกว่าแต่ว่าหยองต้องรักษามาตรฐานด้วยการแบบ แสดง หยองเก่งอยู่แล้ว หยองเป็นคนที่แบบทำเป็นทหารมันคือยกอกไหล่พุง
อืม
หยองเป็นคนที่วาทศิลป์ในการยืนอันนี้ผมไม่ห่วงเลยย่ามน้องฟอนน้องจะตีขาออก
อืม
ฟอนเหยียบซ้ายเหยียบขวาอันนี้พี่ไม่ห่วงเลยแต่บางครั้งการแสดงมันจะมีอีกหลายแบบ เหมือนกับเพลงมันจะมีการผ่อนหนักผ่อนเบาบางทีเราไม่ต้องเกรงตัวเองตลอดเวลาเหมือนเราใส่ชุดเพชรตลอดเวลา มันต้องมีการแบบหยอกเล่น
อืม
แสดงสายตามองหน้าแฟนคลับ เห็นแฟนคลับมาหน้าเวทีเอาพวกอะไรให้ยิ้มใส่บ่จำเป็นต้องยิ้มแบบ ยิ้มหวานยิ้มหวานกันนะครับยิ้ม
<laughs>
คุณอ่ะ
แต่พี่ไม่ยิ้มต่อพี่ก็แบบ
ผมไม่กินเหล้าเบียร์เลย
อืมจะเล่น
บ้างถ้าเล่นบ้างให้หยอกถ้าเราน่ารักขึ้นเพราะเราเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
ขอบคุณครับแม่
น้องเป็นไงพี่ก็รักน้องเหมือนเดิมมาแหละ ก็เป็นพี่น้องกัน แต่อย่าคิดกระบายเกินนั่น อาจิริมาดู แม่พอมันก็สิเป็นห่วง ใจบ่
อ่ะ
จริงๆอยากจะสอนร้องเพลงวันนี้แต่ไม่มีกีตาร์
อย่างบอกมีแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมไปซื้อมื้ออื่นก็ได้ครับ
<laughs> กีตาร์
เดี๋ยวสั่งไปซื้ออ๋อไม่มีเหรอที่บ้านไม่มีจริงเหรอ
น้องพูดผิดเอามานี่เอาหัวมา
เอาละอันนี้ไปใช้กับน้องทำไมดู
อันนั้นมันพี่หนุ่ม
มานี้มึงว่าแกล้งน้องมานี้มานี้
สเต็ปพี่หนุ่มเนี่ย สเต็ปพี่หนุ่มแล้วหัวมา
เดี๋ยวหยองเอาไปใช้เอาหัวมา
อย่างผมไปงานพี่นุกพี่ปายอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพ่อเขาน่ารักมากนะเขาเป็นน่ารักในแบบมุมของเขา
อืม
ผมบอกทุกคนเสมอว่าตอนที่ผมไปถามว่าเราไปเจอปายใช่ไหมปายอาจจะไม่ใช่คนร้องเพลงเก่งนะพ่อแต่เขามีเสน่ห์เวลาอยู่กับนุกเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า
อืม
เสน่ห์ของทุกคนมันพูดให้กันไม่ได้ จะบอกว่าพอร้องเพลงไม่เป็นมึงจะบอกว่าเขาไม่ดีมันก็ไม่ใช่เพราะเขาก็มีกลุ่มที่เขาสนับสนุนที่เขาชอบครับ
ใช่ใช่
เขาเรียกว่ากลุ่มส่วนตัวกลุ่มที่เขาชอบ support นะครับ
ใช่
อย่างเบิ้ลก็ไม่สามารถที่จะมีกลุ่มแบบหยองได้นะแต่เบิ้ลมีกลุ่มแบบเขาเรียกว่าอะไร มหาชนทั่วไปครับพ่อผู้เฒ่าเล็กน้อย
อืม อ่า
คนทั่วไปมาเบิ่งอายอาจจะว่าแต่จะไม่ใช่แบบว่า กลุ่มที่แบบเป็นส่วนตัวจริงๆแบบว่าบ้านเบิ้ลก็พี่ก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบ
เย็นมาให้
ไม่ใช่ว่ากว้างหรือว่าแบบมีพวงมาหลายๆคือโตเด้ กลุ่มพี่มีทั้งคนที่แบบบางทีมีเงินบ้างไม่มีเงินบ้างก็ไปดูพี่นะครับใช่ว่า
<laughs> ได้ยินอยากให้ขังแกล้ง อย่างหยองหัวเราะ
มีคนมาให้น้องพูดหน่อยมีอะไรพูดกับพี่บ้างวันเนี้ย ความรู้สึกวันนี้อยู่ดีแบบจากติดตามแล้ววันนี้พี่มาหาที่บ้าน พูดให้แฟนคลับดู
พูดเลยลูกหนูไม่อยากให้มาเลย <laughs> หรือว่าพูดเลยเอาจริงๆ
พ่อคงหิวแหละเขาบอก
ว่าหนูพลาดอะไรเงี้ยหนูก็พูดได้นะหยองนะ
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องมุกไม่ต้องมุก
ผมพลาด มันต้องเมคหนูพลาดผมพลาดแล้วก็พูดได้หมดผมไม่คิดเลยว่าจะเจอแบบนี้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยพูดเลย
<laughs>
มึงผ่านแล้วมึงเล่นกับกู
ผ่าน
มึงหอมแก้มกูยังที่แรกเอากูถามมึงเนี่ยเอา
อ้าวทะเลาะแล้ว
ถ้ามึงหอมแก้มกูกูบ่มาหามึงดอก
เออ
กูต้องมาตามรอยเก่าไง
เออ
เออถ้ากูอยู่ปกติมือนั่นมึงมานัดกันบ่พ่อกับบ่ธรรมดากูบอกเลย พ่อกับเขาขังมึงไง
อ๋อ
หอมแก้มกูแล้วกับบ่รับผิดชอบกู
อืม
แต่ก็คิดว่าแล้วคนที่โดนหอมแก้มนะครับท่านผู้ชม
ทุกทีเบิ้ลจะหอมคนอื่นแต่ในนี้หอมมัน
เออเราเคยหอมคนอื่นแล้วเราแบบเราโดนหอมแก้มแล้วก็นอนหลับเราก็แบบคิดถึงแต่หน้าคนที่หอมเราอ่ะเข้าใจไหมครับเหมือนสมัยเราเป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบโดนหอมครั้งแรกครับ
อ่า
เอานี่เลยเอานี่ทุบไอ้นี่น้ำแข็งให้ด้วย
ไม่มีใครรับผิดชอบผมเลย
ได้ไหม
วัน
หอมแล้วบ่แรงปล่อยกันจมมุ่นซะอีก
เนี่ยมาเป่ามนต์เป่าหยังใช่ไหมอีกมาการมีทรงสิกนี่แชร์ได้ยังอีกแม่คือแบบ
รีบ
ผมไม่ชอบหยองตรงที่ว่าหยองชอบทำให้เรามีความหวังแน่
นั่น
ที่ลาเลยนะ
เออ
ไปทำไงให้พี่ละลาย
พี่หนุ่มเอาบี
จ นได้ลงทุนส่งแค่รีกลับบ้าน
เนี่ยเหรอ
พี่ต้องให้แครี่กลับบ้านนะแครี่กลับสวิตเซอร์แลนด์เถอะเพราะว่าพี่ขออยู่กับโลกอีกใบของพี่ที่ประเทศไทยก่อน
<laughs>